สวัสดีค่ะ นี่คือสติ๊กเกอร์ไล่ยุงสมุนไพรที่คิดค้นโดยเภสัชกรไทยคนเก่ง ปราศจากสารเคมีและไม่ต้องสัมผัสกับผิวหนังโดยตรง จึงใช้ได้กับทุกคนไม่เว้นแม้แต่เด็กเล็กค่ะ
ก็บ้านเราอะค่ะจะอยู่ใกล้ทะเลอะค่ะแล้วก็ใกล้ตลาดสดทำให้มียุงเยอะอะค่ะคนแถวบ้านก็จะเป็นไข้เลือดออกกันเยอะรวมทั้งตัวเราเองด้วยหลังจากนั้นเราก็เก็บความสงสัยมาตลอดว่าทำไมโรคไข้เลือดออกไม่มียารักษาทั้งๆที่เป็นโรคที่คนป่วยเยอะโดยเฉพาะเด็กเล็กๆอะค่ะเพราะว่ายุงบ้านเราเนี่ยสายพันธุ์จะแข็งแกร่งแล้วก็หลากหลายกว่าในต่างประเทศเราก็เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ป้องกันยุงที่เหมาะกับบ้านเราขึ้นมาค่ะ
คุณวันทนีใช้เวลาคิดค้นและพัฒนาสูตรป้องกันยุงมานานกว่า 4 ปี โดยใช้วัตถุดิบสมุนไพรไทย และทำการทดสอบกับยุงที่เป็นพาหะของโรค จนมั่นใจได้ว่าสามารถป้องกันยุงได้จริง และปลอดภัยต่อผู้ใช้ค่ะ คุณนีคะ สติ๊กเกอร์ไล่ยุงนี้มีคุณสมบัติพิเศษยังไงบ้างคะ
สติ๊กเกอร์ไล่ยุงของเรานะคะจะเป็นสติ๊กเกอร์ขนาดเล็กๆผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติเกรดพรีเมียมคือตะไคร้หอมใบฝรั่งแล้วก็ยูคาลิปตัสสามารถเอาสติ๊กเกอร์ค่ะแปะที่เสื้อผ้าแปะที่แอร์หรือที่พัดลมได้เลยหรือว่าที่เฟอร์นิเจอร์ในบ้านอย่างแบบรัศมีก็จะอยู่ที่ประมาณ2เมตรถ้าเกิดไม่มีลมนะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้ในห้องแอร์เนี่ยที่มีลมของแอร์ช่วยกระจายในห้องขนาด48ตารางเมตรสามารถใช้ได้นานสูงสุดถึง2วันต่อ1แผ่นเราได้รับการขึ้นทะเบียนจากอย.เรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้วคุณนีมีวิธีสื่อสารให้ลูกค้าเข้าใจในสินค้าของเรายังไงคะ
ก็จะเน้นทางช่องทางออนไลน์เป็นหลักนะคะเพราะว่ามันสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่าแล้วก็ใช้งบประมาณที่น้อยกว่าสามารถสื่อสารกับลูกค้าได้ด้วยว่าลูกค้าที่ใช้จริงแล้วมี feedback ยังไงผลตอบรับเป็นยังไงทำให้เราสามารถพัฒนาสินค้าตามความต้องการของลูกค้าได้แล้วตอนนี้เราก็มีการขยายช่องทางไปจัดจำหน่ายใน Modern Trade ค่ะเพื่อให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นนอกจากนั้นก็ยังมีการทดลองตลาดในประเทศกลุ่มอาเซียนนะคะอย่างเช่นพม่ากัมพูชาลาวแล้วก็ประเทศเวียดนามเพราะว่ายุงสายพันธุ์เดียวกับบ้านเราอะค่ะน่าจะทำตลาดได้ดีมากขึ้นนะคะไม่ว่าโจทย์จะยากแค่ไหนหรือเหมือนไม่มีทางเป็นไปได้แต่ถ้าเรามุ่งมั่นและพยายามมากพอ เราจะหาคำตอบได้ในที่สุดค่ะ
หากเรามีความตั้งใจในการศึกษาค้นคว้า และมุ่งมั่นพัฒนาสินค้าอย่างจริงจัง ก็สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้มากขึ้น เหมือนกับแผ่นแปะกันยุงแบรนด์นี้ค่ะ พื้นที่บนโลกธุรกิจยังมีที่ว่างให้กับความคิดดีๆเสมอ เราพร้อมจะเป็นเพื่อนคู่คิดเพื่อเคียงข้างธุรกิจของคุณตลอดไปค่ะ สนใจข้อมูลดีๆแบบนี้คลิกมาได้เลยนะคะ ที่ www.bangkokbank.com/เพื่อนคู่คิด และ www.facebook.com/เพื่อนคู่คิดค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณนีมากๆนะคะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ